ข่าวภาคค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ห้า สิ่งสำคัญบรูโน่ เฟอร์นันเดสนำมาสู่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรามาดู ห้า สิ่งสำคัญกันดีกว่านะครับที่ทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสเมื่อมาเยือนยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเขาทำอะไรดีๆให้กับเราบ้าง เริ่มจากข้อที่หนึ่งกันเลย ผู้เล่นตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์ที่เป็นเพลย์เมคเกอร์จริงๆ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดผู้เล่นตำแหน่งนี้ทุกคนนะครับเรียกว่าเพลย์เมคเกอร์มาโดยตลอด ซึ่งในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนั้นเคยนำฮวนเซบาสเตียน เวรอนมาร่วมทีมแล้ว แต่ก็ผลงานล้มเหลว จนมาถึงยุคของเวนรูนี่ที่เป็นตำนานของสโมสร แต่ก็ยังมีคำถามมาว่าตกลงแล้วตำแหน่งที่แท้จริงของศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษคนนี้คือตำแหน่งใดกันแน่ หลังจากที่เวนรูนี่นะฮะโปรยลาไป เดวิดมอยก็ทำการทุ่มทุนกันอีกครั้ง เพื่อดึงตัวควนมาต้ามาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แม้จอมทัพชาวสเปนคนนี้จะเป็นนักเตะที่เก่งแต่บ่อยครั้งที่ชอบฉีกไปเล่นด้านข้าง หรือในบางเกมก็ถูกจับยืนเป็นปีกไปเลย จนแฟนบอลก็ไม่ค่อยเข้าใจมาว่ามาต้านั้นคือผู้เล่นในตำแหน่งไหนกันแน่ จนมาลงเอยกับเพลย์เมคเกอร์คนล่าสุดอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่ดูมีความชัดเจนมากที่สุดนะฮะในตำแหน่งนี้มากกว่าผู้เล่นปีศาจแดงที่เคยนำมาร่วมทีมซะอีกครับ ข้อที่สอง เจ้าพ่อลูกนิ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะได้ประตูจากลูกเตะมุมแรกในฤดูกาลนี้ ก็เป็นผลงานของจอมทัพฝอยทองที่บรรจงเปิดจากมุมธงไปให้กับแฮร์รี่แม็กไกวร์โขกทำประตูใส่เชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เละเทะนั่นเองนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ยังเป็นคำถามคาใจมาว่าเรดเดวิลทุกหมู่เราว่าในทีมใครควรจะเป็นคนเล่นลูกตั้งเตะ ผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาโดยตลอด ทั้งลูกตั้งเตะกันหลายคนนะฮะไม่เว้นแม้แต่กองหลังอย่างฟิลโจนยังเคยไปเปิดลูกเตะมุมจนแฟนบอลตกตะลึงกันมาแล้ว จากผลงานการแอสซิสต์ให้กับอัลโทนี่มาซิยานในเกมล่าสุดกับคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แฟนปีศาจแดงทุกหมู่เราคงจะมั่นใจขึ้นได้เลยว่าหลังจากนี้ลูกตั้งเตะจะไม่ใช่จุดอ่อนของทีมอีกต่อไปแล้ว ข้อที่สาม ลูกยิงไกลที่อันตรายจริงๆ โดยบรูโน่ เฟอร์นันเดสนั้นสร้างชื่อมาจากการเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์ที่ยิงประตูได้เยอะและก็มีลูกยิงไกลนะฮะที่หวังผลได้ โดยฤดูกาลก่อนยอดแข้งชาวโปรตุเกสคนนี้ยิงให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนไปแล้ว เฉพาะในลีกทั้งสิ้นก็ ยี่สิบ ประตู ซึ่งแฟนบอลหลายคนก็อาจจะไม่ได้ติดตามลีกโปรตุเกสมากนัก จึงอาจจะตั้งคำถามมาว่า แล้วถ้ามาเล่นในพรีเมียร์ลีกจะทำผลงานได้ตามเดิมหรือไม่ ซึ่งห้องเครื่องโปรตุเกสคนนี้ก็ใช้เวลากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่ สี่ นัด ก็สามารถทำประตูจากลูกยิงนอกกรอบเขตโทษ ซึ่งเป็นเครื่องหมายทางการค้าของเขาได้ในเกมกับเอฟเวอร์ตันเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ข้อที่สี่ คิลเลอร์พาสที่หายไปนาน สิ่งที่ขาดหายไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคหลังมานี้นะฮะ เห็นได้ชัดเลยก็คือการวางบอลแบบ killer pass หรือการส่งบอลไปยังพื้นที่อันตราย แบบที่เพื่อนร่วมทีมสามารถเล่นได้ต่อเลยนั่นเอง ถ้าใครตามดูเกมที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสลงเล่นจะพบว่าบ่อยครั้งที่เพลย์เมเกอร์คนนี้นะฮะพยายามจะจ่ายบอลไปยังพื้นที่อันตรายแต่ไม่มีใครวิ่งไปเอาบอลซึ่งถ้าสังเกตดีๆแล้วหลายครั้งเป็นการจ่ายบอลที่ดีมากๆแต่ยังขาดความเข้าใจกับผู้เล่นในทีม โดยสิ่งที่อดีตกองกลางเรียลลิสบอนคนนี้นะฮะพยายามทำในแต่ละเกมนั้นก็คือการพาบอลขึ้นไปในแดนฝ่ายตรงข้ามผิดจากบรรดาแข้งเรดเดวิลหลายๆคนที่ชอบจ่ายคืนหลังหรือพูดง่ายๆว่าไม่กล้าจ่ายบอลแบบกล้าได้กล้าเสียนั่นเองแล้วการทำเกมในลักษณะนี้นี่เองทำให้ผลงานของทีมปีศาจแดงเฉิดฉายอยู่ณขณะนี้ และข้อสุดท้ายนะผมข้อที่ห้า ยกระดับการเล่นของผู้เล่นคนอื่นๆเห็นทันตา หลังจากการมาของเพลย์เมเกอร์คนใหม่นั้นผู้เล่นที่ผลงานดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาคนหนึ่งก็คืออองโตนี่มาซิยานด้วยผลงานสามประตูจากห้านัดซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นฝีมือการแอสซิสต์ของบรูโน่ด้วยเช่นกันและฟอร์มการเล่นของทั้งทีมก็ดูดีขึ้นมามากโดยจุดเริ่มต้นของเกมรุกมักจะเริ่มจากจอมทัพโปรตุเกสคนนี้เสมอ โดยเมื่อแข้งป้ายแดงรายนี้ได้บอลก็มักจะจ่ายบอลแบบกล้าได้กล้าเสียสร้างความได้เปรียบให้กับเพื่อนร่วมทีมรวมถึงเมื่อมีพื้นที่ว่างบริเวณหน้ากรอบเขตโทษ ก็ยังมีลูกยิงไกลที่พร้อมจะสับไกลนะฮะใส่คู่ต่อสู้ได้ตลอดเวลาที่สำคัญคือบรูโน่ เฟอร์นันเดสมักจะตัดสินใจได้ดีเสมอไม่ว่าจะยิงหรือจะจ่ายนั่นเอง และอีกสิ่งที่อดีตแข้งสปอร์ติ้งลิสบอนคนนี้ก็มีก็คือการเล่นแบบไม่ฝืนหรือเล่นง่ายๆแต่มีประสิทธิภาพนะฮะเมื่อเกมรุกดูมีมิติและการเข้าทำที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นผลลัพธ์ก็คือออกมาดีแบบที่เห็นกันอยู่ในตอนนี้นี่เองครับ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะการเปลี่ยนแปลงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราหลังจากที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสคนนี้มาเหยียบย่ำสนามของเราในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดและอยู่กันยาวๆเลยฮะงานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับผมว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสคนนี้จะพาแมนยูนะฮะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งไหมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ฟอร์มเข้าตาจริงๆแมนยูเจอแข้งตัวแทนป็อกบาค่าตัวสุดโหด โดยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะตกเป็นข่าวอีกแล้วเล็งคว้าตัวกองกลางฟอร์มร้อนแรงรายนี้มาร่วมทัพถ้าพอป็อกบาย้ายจากทีม โดยสำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานมาว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะพิจารณาคว้าตัวเซอร์เก้มิเลนโควิชซาวิสกองกลางทีมชาติเซอร์เบียของอินซีฟ้าขาวราซิโอมาสู่ทีมโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมิเลนโควิชซาวิชนะครับวัย ยี่สิบห้า ปีคนนี้มีส่วนสำคัญในการช่วยให้ราซิโอนั้นรั้งรองจ่าฝูงของศึกเกาโชสราตูรีอยู่ในเวลานี้โดยยิงไปแล้วทั้งหมด สี่ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบสี่ นัด โดยรายงานข่าวล่าสุดของเกาโชแมคคาโต้นะฮะสื่อของอิตาลีรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประทับใจฟอร์มการเล่นของเขาเป็นอย่างมากและกำลังยกระดับความสนใจที่จะดึงเขามาเสริมความแข็งแกร่ง ถ้าพอป็อกบาย้ายจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังตกเป็นข่าวอย่างหนักกับเรอัลมาดริดและก็จูเวนตุส อย่างไรก็ตามนะฮะปีศาจแดงอาจจะต้องคิดหนักหน่อยเพราะว่าลาซิโอตั้งค่าตัวมิเลนโควิชซาวิชไว้สูงถึง หนึ่งร้อยเก้า ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว ไปนะว่างานนี้นะครับต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะว่าฟอร์มที่เข้าตาของแมนยูนั้นจะใช่หรือไม่นะฮะหรือจะเป็นตัวผ่านไปอีกเหมือนเดิมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ สุดขมขื่น ลูกากูเผยชื่อคนที่ช่วยให้ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยลูกากูเผยความหลังยอมรับหมดใจเลยว่ากับแมนยูถึงแม้ว่าโซชาจะพยายามรั้งให้อยู่ต่อ พร้อมขอบคุณบุคคลรายนี้ที่คอยช่วยให้ได้ย้ายซบอินเตอร์มิลานอย่างจริงๆ โดยโรเมลู ลูกากูกองหน้าตัวเก่งของอินเตอร์มิลานทีมยักษ์ใหญ่ในศึกเกาโชเซลาตรีนะฮะยอมรับว่านารุอมโอเล่กันนาโซชา อดีตเจ้านายเก่าชาวนอร์เวเจียนของเขาเป็นคนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังและช่วยให้ตนได้ย้ายออกจากต้นสังกัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานในท้ายที่สุด โดยกองหน้าทีมชาติเบลเยียมตัดสินใจอำลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหลังย้ายมาจากเอเวอร์ตันได้เพียงสองฤดูกาลเท่านั้น ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนะผมจะยิงไปให้กับปีศาจแดงแล้วถึง สี่สิบสอง ประตูจากทั้งหมด เก้าสิบหก เกม ที่ลงสนามในทุกรายการก็ตามทว่าเจ้าตัวมักจะไม่ค่อยได้โอกาส หรือว่ารับโอกาสการลงสนามเป็นตัวจริง โดยเฉพาะในยุคของโอเรกุนนาโซชา อย่างไรก็ตามนะฮะ ลูกากูก็ยอมรับว่าอดีตเจ้านายเก่าเขาพยายามโน้มน้าวใจให้อยู่ล่าตาข่ายในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดต่อไป แต่ตนเป็นคนขอย้ายทีมเอง ก่อนที่โซชาจะยอมรับการตัดสินใจ และช่วยให้ได้ย้ายไปร่วมทีมจูเซเป้เมอัลซาจนได้ โดยลูกากูนะฮะได้เผยมาว่า หนึ่งในปีที่เลวร้ายในเส้นทางการอาชีพการค้าแข้งของเขา พวกเขาสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน มันก็แค่เกิดขึ้นกับผม และมันจบไปแล้ว มันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากสำหรับตัวผม ในการตัดสินใจว่าผมจะต้องไปที่ไหนสักแห่ง และทำงานร่วมกับใครสักคนที่ต้องการผมเช่นกัน โดยโอเล่นั้นต้องการให้ผมอยู่ต่อไป แต่ผมบอกเขาไปเลยว่ามันจบไปแล้ว ผมไม่มีพลังงานที่จะเล่นต่อไปแล้ว ต้องยกความดีความชอบทุกๆอย่างให้กับเขา เพราะเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือผม ให้ผมได้ย้ายออกจากทีมในณวินาทีนั้น เป็นว่างานนี้นะผมลูกากูนะฮะ ก็ออกมาขอบคุณนะฮะผมโอเล่กุนนาโซชานะฮะ ที่เขาได้ทำให้ความฝันหรือว่าความคิดของลูกากูนั้นเป็นจริงนั่นเองครับ ซึ่งจริงๆแล้วดูจากผลงานนะฮะลูกากูนั้นน่าจะได้ไปตั้งนานแล้วนะครับ แต่ด้วยที่ว่าเขายังมีความดีความชอบกับทีมอยู่นั่นเองนะฮะ ก็เลยต้องยื้อไว้สักหน่อยนะครับ แต่ก็ด้วยที่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยื้อไม่ไหวนะฮะ ก็ต้องปล่อยเขาไปโดยปริยายนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ พอกันสักทีสื่อดังแฉ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมเฉดหัวป็อกบาตั้งค่าตัวรอแล้ว โดยสื่อดังตีข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแดนผู้ดีพร้อมจะปล่อยตัวพอล ป็อกบาสตาร์เจ้าปัญหาออกจากทีมหลังจบซีซั่นนี้พร้อมตั้งค่าตัวแล้วด้วย โดยเป็นที่เข้าใจกันว่านะครับผมปอล ป็อกบาย้ายมาจากมหาวิทยาลัยจูเวนตุสมาร่วมชายคาแห่งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก ด้วยค่าตัว แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ไม่สามารถงัดฟอร์มที่ดีได้เท่าสมัยค้าแข้งอยู่กับมหาวิทยาลัยจูเวนตุสหรือในนามทีมชาติฝรั่งเศส โดยซัมเมอร์ที่ผ่านมาตัวเขาเองนะฮะก็ออกมาพูดในช่วงซัมเมอร์ที่ว่าตัวเขาต้องการออกไปหาความท้าทายใหม่ๆ ผสมโรงกับมิโน่ ไรเวล่าเอเจนต์ส่วนตัวของเขาที่คอยปั่นข่าวยั่วข่าวนะฮะว่าจะเป็นงานย้ายทีมเป็นระยะจนเคยเปิดศึกสงครามน้ำลายกับนารุอมโอเล่กุนนาโซชากุนซือชาวนอร์เวย์คนนี้มาแล้ว โดยล่าสุด เอ็กซ์เพรส นะครับสื่อชื่อดังได้ออกมาประโคมข่าวเลยว่ายอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมแล้วที่จะปล่อยตัวปอลป๊อกบาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยตั้งค่าตัวเขาไว้ที่ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์นะฮะหรือประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่างานนี้นะผมเขาก็ยอมปล่อยจริงๆนะฮะปล่อยป็อกบาออกจากทีมจริงๆเลยด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะฮะและเขาก็ยังเล่นได้อยู่นะครับเพราะว่าเขาเพิ่งหายเจ็บกลับมานั่นเองก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะสื่อที่มีข่าวนะตอนนี้ก็จะเป็นของอาทางสโมสรเรอัลมาดริดนะฮะที่สนใจเขาและก็ไอ้หมูวาเรล่าคนนี้จะไปยื่นข้อเสนอให้กับประธานของเรอัลมาดริดได้สนใจอีกครั้งไหมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับเพราะว่าเห็นบอกว่าเป็นเพื่อนซีกันนั่นเองนะฮะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกัน วันนี้ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้กับผมครับขอบคุณมากๆเลยครับ